ส่วนท่าทีของศรสที่มีต่อเลขาธิการกปปสนายสุเทพเทือกสุบรรณนะคะศรสก็บอกว่าเตรียมที่จะขอหมายจับนายสุเทพเทือกสุบรรณจากศาลอาญาในคดีการสลายการชุมนุมเมื่อปี 2553 พร้อมทั้งวันนี้นะคะจะมีการเชิญปลัดกระทรวงทุกกระทรวงมาร่วมประชุมค่ะ โดยนายธาริตเพ็งดิตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษในฐานะคณะกรรมการศูนย์รักษาความสงบหรือว่าศรสก็เปิดเผยว่าวันนี้นะคะจะมีการเชิญปลัดกระทรวงทุกกระทรวงมาร่วมหารือเรื่องการจัดกำลังตำรวจทหารเข้ามาดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยให้กับส่วนราชการรัฐวิสาหกิจและก็หน่วยงานอื่นๆของรัฐส่วนความคืบหน้าคดีสลายการชุมนุมเมื่อปี 2553 ซึ่งอัยการสูงสุดมีคำสั่งฟ้องนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกับนายสุเทพเทือกสุบรรณโดยตัวของนายสุเทพนั้นได้ขอเลื่อนการเข้าพบพนักงานอัยการหลายครั้งทั้งนี้พนักงานอัยการสั่งไม่ให้เลื่อนคดีอีกต่อไปแล้วก็มีหนังสือแจ้งอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษให้ดำเนินการเพื่อให้ได้ตัวนายสุเทพมาฟ้องโดยเร็วซึ่งจะยื่นขอหมายจับจากศาลอาญาเพื่อนำตัวนายสุเทพส่งพนักงานอัยการเพื่อฟ้องคดีต่อไป ทางด้านพันเอกวินไทยสุวารีรองโฆษกกองทัพบกก็ชี้แจงว่าขณะนี้ยังคงมีเหตุรุนแรงมากขึ้นเพื่อให้การสนับสนุนศรสสอดคล้องกับสถานการณ์ในการป้องกันและเฝ้าระวังค่ะกองทัพบกก็ได้มีการปรับกำลังเพิ่มให้มีจุดตรวจร่วมแล้วก็จุดตรวจซึ่งขณะนี้มีทั้งหมด 117 จุดเพื่อดูแลความปลอดภัยให้กับทุกฝ่ายรวมถึงปรับเส้นทางการลาดตระเวนของชุดสายตรวจในแต่ละพื้นที่ให้มีความเหมาะสมที่สำคัญค่ะคือจะเพิ่มความถี่ในการลาดตระเวนให้มากขึ้นด้วยค่ะ